สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ A Day with Goody นะฮะ วันนี้เราพาไปลอง Aston Martin DBS Superleggera Let's go! ครับผมวันนี้เรากำลังเดินทางนะครับไปโรงแรม Four Seasons The Private Residence นะฮะแน่นอนครับ Aston Martin Bangkok จัดโดย MGC Asia นะครับหรือว่า Millennium Auto ของเรานี่เอง วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่สื่อหรือ Influencer สามารถได้ทดลองขับ Aston Martin DBS Superleggera ตัวนี้นะฮะคือมันเป็นรถที่แบบหายากมาก แล้วก็ค่อนข้าง rare นะครับก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีใครได้ทดสอบขับนะครับแน่นอนว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างจะหายากเนาะการจะมีรถ demo มาให้ทดลองขับเนี่ยโอกาสถือว่าน้อยมากต้องบอกว่าวันนี้ Aston Martin ของเราก็สุดยอดจริงจะเอารุ่นนี้มาให้ผมนะฮะได้ทดลองขับนะครับแล้วก็เป็นที่แน่นอนครับว่าวันนี้เรากินฟรีมีเกียรติแน่นอนนะครับผม <laughs> สถานที่นะครับโรงแรม Four Seasons นะครับห้องอาหารเด็ดๆทั้งนั้นนะครับคิดว่าระดับความอร่อยของร้านอาหารน่าจะอยู่ในเลเวล 5 star เหมือนกันไม่ใช่มิชลิน 5 ดาวนะเพราะมิชลินมันไม่มี 5 ดาวแต่หมายถึงว่าความหรูหราและความอร่อยระดับ 5 ดาวแน่นอนนะครับ เรียกว่าไม่ให้เสียชื่อ Aston Martin
เขาขอห่อกลับบ้านชุดหนึ่งได้ไหมพี่
อันนี้น่าจะอายเขาคือไว้หน้ากูนิดนึง
ตอนนี้ Aston Martin นี่เรามีไฮไลท์อะไรบ้างครับ
คือคุณจะลองภูมิผม
ลองบูมครับ
คุณจะลองภูมิผมเดี๋ยวรอที่หน้ารถผมต้องบอกเลยเดี๋ยวผมไม่เหลาให้คุณฟังที่หน้ารถเพราะว่าตอนนี้ผมยังอ่านไม่หมด <laughs> ไม่ใช่รู้อยู่แล้วคือเอาแง้มๆให้ฟังก่อนแล้วกันตอนนี้ต้องเรียกเขาว่าเป็นรถ Aston Martin Production Car ที่เร็วและแรงที่สุดตั้งแต่ Aston Martin เคยผลิตมาผมพูดแค่นี้
พี่ชูดครับ
ครับผม
ปกติพี่ไม่ได้ใส่แว่นตรงนี้ทำไมวันนี้แปลกตาจังครับ
อ้าวหล่อไหมสวยไหมมันเข้ากับกรอบหน้าไหมในกล้องดีไหมดีไหมอันนี้มันเป็นรุ่นแบบว่าแบรนด์ Fendi นะครับมาทำร่วมกับ Gentle Monster นะซึ่งเป็นแบบเป็นแบรนด์ที่เพิ่งมาดังช่วงหลังๆนี่เองแล้วก็มา X กันอะไรเงี้ยมันหายากนิดนึงเพราะว่าตอนเราอยู่อเมริกาจะหาของพวกนี้ได้ง่ายหน่อยแต่ว่าตอนอยู่เมืองไทยนี้ต้องบอกเลยมันหาซื้อยากนะครับหาซื้อยาก
แล้วพี่ไปหามาจากไหนวะ
เฮ้ยมึงชงงี้หวานเจี๊ยบก็ต้องที่ร้าน Glassaholic ครับเคยเห็นไหมร้าน Glassaholic
เคยเห็น Glassaholic ครับ
Glassaholic นี่อยู่ตามห้างบางคนเดินผ่านนึกว่าเฮ้ยร้านแว่นแบบทั่วไปแต่จริงๆคือเป็นร้านแว่นที่แบบ carry หลายๆแบรนด์แล้วก็สามารถหาของ rare ๆยากๆให้คุณได้เรื่อยๆต้องบอกคำนี้เลยสมมุติว่าชื่นชอบรุ่นไหนนะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายหลายยี่ห้อคุณก็ไปถามเขาว่าหาให้ได้ไหมเขาสามารถหาให้คุณได้นะครับผมบอกเลยเขามีสไตล์เลือกของดีแล้วหาของยากๆให้เราได้เพราะปกติเนี่ยต้องพูดตรงๆถ้าเราไม่ได้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเวลาเราจะซื้อของที่มันหายากเราต้องไปซื้อกับพวกแบบของหิ้ว ของ pre-order อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็มีความเสี่ยงนะบางทีแบบพี่ไปไม่ได้ของหิ้วเขามาโดนจงโดนจับอะไรอย่างเงี้ยตัวร้านกาฮอลิกเนี่ยเขาหาของ rare ๆได้เยอะบางอันก็ต้องรบกวนให้เขาหาให้ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้เขานิดนึง
ครับ
นะครับ
พูดงี้มีส่วนลดให้ไหม
เอ้ยมึงชงหวานเจี๊ยบยังไม่มีเลยตอนนี้เขาหาของยากๆให้เนี่ยก็ถือว่าดีใจแล้วส่วนเรื่องในอนาคตจะแบบว่ามีติดปลายนวมให้เล็กน้อยก็บอกว่าไม่รังเกียจต้องใช้คำนี้ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างหน้าโรงแรม Four Seasons นะครับนี่ครับ instructor ของเราวันนี้นะครับคุณนรศักดิ์นะครับพี่เอสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีที่ได้เจอครับผม
เป็นไงบ้างเหลาเรื่องรถคันนี้ให้ฟังนิดนึง
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่เราเล็งมองหากับแบรนด์ Aston
ครับ
ความที่เป็นการใช้งานได้เขาเรียกว่าครอบคลุมจักรวาลเลยดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหรูหรา แต่ตอนนี้สิ่งที่มันเพิ่มมาในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็คือเรื่องของความแรงของเขานะครับ ที่ให้มาถึง 900 นิวตันเมตร
ว้าว
แต่คุณกู๊ดเชื่อไหมครับ มันมีอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เราประหลาดใจคือ
ครับ
Aerodynamic จากการที่เราได้ไป test มานะครับผมก็คือว่าเราได้เห็น Aerodynamic ที่ยกมาจาก F1 ในบางชิ้นส่วน ที่ทำให้เกิดแรง downforce ได้ถึง 180 กิโล
รู้สึกเลยไหมสมมติพี่นักแข่งเนี่ยขับรถมาแบบเร็วๆเนี่ยรู้สึกถึง downforce เลยไหม
ตอนนี้มันเริ่มทำงานได้อย่างละมุนละม่อมมาก ต้องบอกก่อนตามความเร็วที่เราใช้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่มันพิเศษมากกว่านั้นคือว่าเมื่อ downforce ทำงานเต็มที่แล้วนะครับ มันทำให้เวลารถคันนี้ลงมาที่ 50-50% ได้พอดี ในกรณีที่ downforce เริ่มทำงานมากยิ่งขึ้น
โอเค
มันเลยทำให้รถขับง่ายนั่นเองครับคุณครับผม
อ๋อ โอเคครับ อย่าลืมฝากติดตาม Instagram กับ Facebook ของนราศักดิ์ด้วยนะครับ
ผมขอบคุณครับ
อันนี้เป็น the first one and only Thailand หรือเรียกว่า Asian Driver เลยดีกว่าที่จะไป
ครับ
WRC ครับนี่
ขอบคุณมากครับ
รอติดตามรอติดตามตอนนี้มันติดโควิดอยู่ก็เลยยังแบบต้องรอก่อนไม่งั้นปีที่แล้วแชมป์ผมบอกเลย
ใช่ครับ โอ้โหก็ต้องขอบคุณครับฝากเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับ
แชมป์เลย นะ ครับฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์ด้วยกดติดตามเพจพี่เอสด้วยนะครับโอเคครับวันนี้เราเจอแต่เซเลบริตี้เพียบเลยนะครับอันนี้พี่ต้นคาซ่าครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราเจอแต่เซเลบริตี้นะฮะ
วันนี้เดี๋ยวกำลังจะออกไปขับครับ เดี๋ยวขอไป test ดูหน่อย
โอเคครับผมต่อคิวพี่ต้นครับเฮ้ยเจอเซเลบริตี้เหรอครับคุณอู๋สปายนินสปินนายฮะ
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับคุณ Goody K
สวัสดี สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ดีครับดีครับ
เฮ้ยอันนี้มันถือว่าถ้าผมได้เห็นคุณเนี่ย
เออ
แปลว่าวันนี้แม่งพรีเมียมมากๆ
Aston Martin เชิญไม่มาได้ไง
แปลว่าวันนี้เนี่ยแม่งต้องระดับเกิน30 ล้านแน่นอนไม่งั้นวันเราไม่ได้เห็นคุณอู๋สปินนายสปายนินแน่นอนขับดีไหมขับดีไหม
ขับดีขับดีมันไม่ดิบเวอร์ เดี๋ยวคุณขับคุณจะชอบ
โอเคครับผมจะบอกให้ผมถามคุณอู๋รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงใช้ชื่อ Superleggera
มันเป็นภาษาอิตาเลียนครับ
แล้วทำไมรถอังกฤษถึงมาใช้ภาษาอังกฤษ
ถึงจะใช้ไปอิตาเลียน
รู้ไหมผมเล่าให้ฟังอันนี้มันเป็นเรื่องตลกของ manufacturer จริงๆเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่
ไม่รู้ ขอความรู้ ขอความรู้หน่อยขอความรู้ ครับครับ
segment เทียบกับ
Superfast
812 Superfast แล้ว
ใช่
812 Superfast เนี่ยเป็นรถอิตาเลียนใช้ชื่อภาษาอังกฤษ
แม่งเอาคืน
แม่งเอาคืนใช่อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง CEO มันออกมาพูดเลยโอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายรถก่อนบ้างครับขออนุญาตครับทักทายเพื่อนๆกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีคนแล้วผมขออนุญาตนะฮะถอดหน้ากากนะครับตอนนี้เราอยู่ที่รถนะครับ
ซึ่งผมแม่งไม่เข้าใจ
Aston Martin DBS Superleggera นะฮะ ต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้นะครับ เมื่อกี้เราฟังในห้อง brief ไปแล้ว 1 อย่างนะครับ ที่เป็นจุดที่น่าสนใจเมื่อกี้เราพูดกันในรถไปแล้วก็คือ ตอนนี้เป็นรถ production car ของ Aston Martin ที่แรงและเร็วที่สุดใน line-up ของเขาที่เขาเคยผลิตมานะครับ ตลอด100กว่าปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นจากหน้ารถนะฮะ แน่นอนครับโลโก้ Aston Martin อันนี้นี่คือสุดยอดแห่งความเท่อยู่แล้วนะฮะ แต่ตัวนี้มาในรูปแบบที่เป็น Superleggera หรือว่าตัวที่มีความเบานะครับ Superleggera เป็นภาษาอิตาเลียนเมื่อกี้เล่าให้คุณอู๋ฟังไปแล้วว่าทำไมเขาถึงมาใช้ภาษาอิตาลีสำหรับรถที่เป็นรถอังกฤษล้วนๆขนาดนี้ เพราะว่าเขามีการแบบ manufacturer joke นะฮะมีแหย่เล่นกับ Ferrari นิดหน่อย เพราะว่า Ferrari มีชื่อรุ่น 812 Super Fast เป็นรถอิตาลีแต่ใช้ภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นรถอังกฤษกูใช้ภาษาอิตาลีนะครับช่องด้านหน้านะฮะเห็นกระจังหน้าใหญ่เบลเริ่มเติ้งเบลเร่งเท่งนะครับเพื่อดูดอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์ V12 Twin Turbo นะครับมากับแรงม้าประมาณ715 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 900 นิวตันเมตรนะฮะฟังตัวเลขคุณไม่ต้องตกใจคอหักผมพูดได้คำเลย แรงโคตรๆวนมาทางด้านนี้นะฮะรอบนี้ก็จะได้เบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกเป็น standard ช่องตรงนี้ครับ Curlicue นะฮะก็คือเป็นช่องที่ระบายอากาศนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ยกมาจากตัว Aston Martin Vulcan นะครับมีการรีดอากาศเยอะมากครับสำหรับรถตัวนี้นะฮะมาดูทางด้านข้างครับแน่นอนว่าประตูนะฮะเปิดประตูเป็นระบบแบบ handshake นะฮะนี่เป็นแบบนี้นะครับประตูของ Aston Martin จริงจะเปิดยกขึ้นนิดนึงเขาเรียกว่า Swan Door นะฮะมันจะยกขึ้นเอียงๆหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อหลบ curve ทางด้านขอบฟุตบาทของถนนนะครับไหลมาทางด้านนี้ครับมีช่องตรงนี้ เฮ้ยอย่าตกใจช่องนี้นะครับสามารถดูดอากาศเพื่อรีดเข้าไปในนี้มองตรงรูนี้ อันนี้เราเรียกว่า air blade นะครับ air blade คืออะไร เหมือนเป็นสปอยเลอร์คือปล่อยลมมาด้านนี้ เพื่อทำหน้าที่เหมือนเป็นแบบเป็นสปอยเลอร์ที่มองไม่เห็น มาทางด้านท้ายครับ อันนี้เราจะเห็น diffuser แบบว่าโหค่อนข้างแบบโหดร้ายน่าดูดุมากนะฮะ มากับท่อ quad exhaust นะครับ มี 2 ซ้าย 2 ขวานะครับ น่าจะลั่นพอสมควรแล้วก็มีวาล์วเปิดปิดในตัวด้วยนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับ มาถึงฝั่งของคนขับกันแล้ว แน่นอนว่าเป็นรถอังกฤษนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีโลโก้นี้ให้เราเห็นก่อนนะครับ Aston Martin Hand Built in England ทำไมถึง hand build ผมต้องใช้คำนี้ครับ เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง รถ Aston Martin เนี่ยเป็น hand build นะครับ ใช้การประกอบด้วยมือเยอะมาก รวมไปถึงการเย็บจากพวกนี้นะฮะเขาบอกว่ารถ Aston Martin 1 คัน จะใช้คนเย็บหนังในรถ 1 คนเท่านั้น 1 คนเท่านั้นเพื่อทำให้รอยฝีเข็มมันเท่ากันทั้งคัน ด้านในวันนี้มากับเป็น Forged Carbon Fiber นะฮะ แล้วก็ต่อให้เป็นรุ่น Superleggera หรือว่าน้ำหนักเบา แต่ว่าความหรูหรายังมาเพียบเหมือนเดิม เดี๋ยวเราออกไปดูตอนขับกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด GT นะครับ เรียกว่าเสียงนุ่มนวลนะพวงมาลัยก็จะเป็น flat bottom ด้วยนะฮะ ภายในก็ใกล้เคียงกับ DB11 นะครับ มีคาร์บอนไฟเบอร์มาเสริมความสปอร์ตนะฮะ เดี๋ยวเราลองกดโหมดสปอร์ตให้ฟังในตัวเมือง ปุ่มการเข้าเกียร์นะครับ อันนี้ก็ดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เป็นปุ่มวงกลมมีความสวยงามนะครับ ปุ่ม Start Engine ก็จะอยู่ตรงกลางนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกับรถ generation ที่แล้ว วันนี้นะครับ Aston ได้รับการอุ้มชูนะครับ โดยแบรนด์ค่ายใหญ่ Mercedes นะครับ ซึ่งได้แต่ของดีๆของ Mercedes มานะครับหนึ่งคือเครื่องยนต์ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นเครื่องของ Aston นะ ในรุ่นที่เป็นVantage นะครับ V8 ก็จะได้เครื่องยนต์ของ Mercedes เข้ามานะครับ Infotainment ต่างๆนะครับ เป็น Infotainment ที่ดีที่สุดในโลกแล้วแหละนะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนของ Mercedes-Benz นะครับ ก็จะมีแต่ข้อดีที่เพิ่มเข้ามานะครับ ดูภายนอกเหมือนรถมันคันใหญ่นะ แต่ว่าพอเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ารู้สึกกระชับนะครับ แต่อย่างที่เมื่อกี้นะครับอาจารย์เต๋าเขาได้เรียนไปนะครับว่าตัวนี้จะเป็นเรียกว่า Super Grand Tour นะครับ มันไม่ใช่ Supercar Grand Tour เนี่ยดั้งเดิม original เนี่ยมันเป็นรถที่เอาไว้ขับในไฮเวย์ที่เร็วแล้วก็ขับข้ามเมืองเหมือนเป็นรถขับแบบระยะไกล ก็เลยเป็นชื่อ Grand Tour ซึ่งตัวนี้ลดน้ำหนักนะครับลงมาแล้วก็เพิ่มแรงม้านะฮะก็เลยเป็นรุ่น Superleggera นะครับจะบอกว่าไม่มี DBS ธรรมดานะสำหรับ gen นี้นะครับ จะเป็นแค่ DBS Superleggera ไปเลย เราโชว์หน่อย ว้าว โอ้โหเราใจฮะ
คิดว่าอยู่บนทางด่วนเนี่ยเราจะขับ
100ครับ
100ฮะ
100เมื่อกี้ instructor บอกว่า106คือ 106
อ๋อ ไม่ใช่160
ไม่ใช่ครับ106นะครับ เกินกว่าความเร็วที่กฎหมายกำหนด6กิโล ถ้าตอนเร็วนี่คือเรา warp ไปอยู่เม็กซิโกแล้ว ตอนนี้เรายังอยู่ในเมืองนะฮะ ก็จะเป็นโหมดGT นะครับ ขับสบายๆ ซึ่งต้องบอกว่าสบายมาก เราจะเปลี่ยนโหมดนะฮะ การขับขี่ มันเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โอ้โห เสียงเราขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ โอ้โห โคตรแรงเลยบอจันเอสรอผมด้วยฮะ เบรกคาร์บอนเซรามิกเราต้องขอสร้างความร้อนนิดนึงก่อนโอเคครับพอเบรกเริ่มร้อนตอนเราจะลองเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ เป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ ตอนนี้สปอร์ตแล้ว ก็จะรู้สึก bumpy ขึ้นพอสมควรนะฮะ เปลี่ยนเร็วมากอันนี้รอยต่อถนนนะครับ รู้สึกได้แล้ว จริงๆตัวรถนะฮะน้ำหนักประมาณตันปลายๆนะครับ เกือบ2 ตันแต่ว่ากับแรงบิดขนาดนี้เนาะก็ทำให้รู้สึกว่ารถค่อนข้างน้ำหนักเบาเลยแหละ เพราะว่าแรงบิดมันเยอะนะครับ 900 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ V12 torque นี่ก็คือไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ 5 นะครับ โหมดมันเป็นอยู่เกียร์ออโต้นะฮะ ความเร็วก็ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ขับที่เกียร์ 6 รอบ 2,000 ก็คือยังขับได้อะเรียกว่าประเทศไทยใช้เกียร์เดียวได้ ออกจากบ้านด้วยเกียร์ 4 แล้วก็ขับไปเกียร์
อืม
4 ยาวเลยยังได้นะฮะ เอาละครับ ตอนนี้รถคันนำเปิดทางให้เราแล้วฮะ เราก็ขอจัดสักนิดนึงครับ โอ้ย บอกเลยว่าแรงครับ แรงจริงแรงจริง อยากให้ดูแบบหน้าปัดแบบสวยมาก เวลากดเปลี่ยนนี่มันจะเปลี่ยนสีด้วยนะ นี่เห็นป่ะ อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับพอกดเป็นสปอร์ตปุ๊บก็จะมีสีแดงขึ้นมานิดหน่อยแล้วพอกดเป็น Sport Plus เสียง V12 นี่มันแบบ สุดเอาฮะด้านขวาเราฮะ มีเบนซ์43จะเอาฮะ จะเอาฮะ เอาฮะเอาไม่ใช่ E 200โอ้โห <laughs> เราตัวเอง <laughs> แต่ว่าแข่งรถบนท้องถนนไม่ดีนะครับ ไม่มีใครเขาทำกันครับ นะฮะแข่งรถไปแข่งในสนามครับ ไม่มีแน่นอนครับ ไม่มีการเจอผมที่ rest area ไม่มีแน่นอนนะฮะ บอกไว้เลยนะฮะ ถ้าเจอคือไปกินเบอร์เกอร์คิงไม่มีฮะ เอารถซิ่งไปไม่มีแน่นอนนะครับ การเปลี่ยนเกียร์นี้มันเป็นแบบ billet อลูมิเนียมนะ ของดี นะได้ยินเสียงไหม แจ๋วมาก โค้งนี้นะครับ กับความเร็วประมาณ 80 นะกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขอดึงโค้งหน่อยปึ๊บ พูดถึง พวงมาลัยแม่งหนักใช้ได้เลยนะ นี่ถ้าเป็นโค้งนี้นะฮะเรียกว่าโค้งซ้อมช่วงดึกๆเนี่ยผมมานะฮะประมาณ 108 นะครับ 108 ไม่ใช่ 180 ครับ 108 นะครับ แล้วก็เบรกเหลือ 80 แล้วก็เข้าโค้งนี้ จะบอกว่าต่อให้รถ DBS Superleggera จะแรงขนาดไหนนะครับ ผมว่ายังมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับคือแซงมาเซอร์ไม่ได้ฮะ
อะไรพี่ อ๋อเขาเป็นรถนำ
<laughs> พูดเล่นนะฮะ วันนี้เป็นการทดสอบบนท้องถนนนะครับ เราก็ใช้ความเร็วตามมาตรฐานกฎหมายกำหนด แล้วก็ไม่มีการแซงรถนำนะครับสำหรับใครที่จะมาสนใจ test drive นะครับที่ Aston Martin Bangkok ก็นะเคารพกฎจราจรกันด้วยนะครับ คือเวลาบางทีเนี่ยผมจะพูดอย่างนี้ ขับรถพวกนี้เนี่ยบางทีรถนะมันเร้าใจเรา มันทำให้เราแบบขับเร็วกว่าที่เราควรจะขับในบางครั้งบางคราวเนี่ยขนาดตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่า เราแข่งรถมาก่อนด้วยซ้ำนะ วันนี้เจอความเร็วบางทีบนถนนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวนะครับมันค่อนข้างอันตราย บนถนนอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าอยากขับเร็วๆจริงๆในสนามมีนะครับ เดี๋ยวนี้มี track day open เยอะแยะ มี instructor สอนนะครับเยอะแยะ คือบนถนนเนี่ยมันนิดเดียวเสี้ยววินาทีจริงๆนะครับ ดูเป็นคนดีไหมอ๋อได้แต้มอ่ะ ไม่เหมือนพี่ต้นคาซ่าว่ะ พี่ต้นเขาชอบลงแบบ180ทุกวันเลย channel เราไม่มีนะฮะไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีครับไม่มีฮะมาแบบลงวิดีโอแบบบนถนนแบบ180ไม่ได้ครับไม่ได้
แต่ รถเรามีแต่รถเก่าๆ
เฮ้ยมึงยังไม่เลิกอีกนะ มึงยังไม่หยุดอีกนะเรื่องเนี้ย เดี๋ยวมึงรอรถเก่าๆซ่อมเสร็จก่อน เดี๋ยวจะเฮี้ยวให้ดูเกียร์3โอ้ยสลิปเลยอ่ะ โอ้พอเป็น Sport Plus นี่มันโหดเอาเรื่องอยู่โอเคแล้วเราลองมาโหมด GT บนทางด่วนครับ เปลี่ยนเลยนะ นุ่มเลย โหยังอะขับแบบ S Class เลยอะ หนังนุ่มไหมฮะคุณหนุ่ยเขาบอกว่าเป็นหนังของลูกวัวด้วยนะฮะเป็นวัวเด็กวัวเด็ก เรียกว่าตอนเลี้ยงวัวแบบยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม ใช้รถใช้ถนนครับก็แบ่งแบ่งปันปันกันไปครับ ถนนก็อย่าไปห่วงมากนะเลนอย่าไปห่วงมากหมายถึงว่าอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ เวลาขับใช้รถมาท้องถนนอย่าห่วงเลนผมนะฮะเพราะผมแซงให้ผมเข้าหน่อย นะครับเมื่อกี้เราก็จบการ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความเร็วสูงสุดที่เราทำได้คือประมาณ 108 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 108 นะครับ ได้รู้ถึงแรง torque แบบว่าดึงคอหักนะฮะ ถึงกับโรนินพังถูกป่ะเมื่อกี้ ต้องถอดออกมา handheld นะครับ ขออนุญาตถอดหน้ากากนะฮะ ไม่ได้อยู่กับคนอื่นละ ตามสภาพอากาศที่เราเห็นนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ test เรื่องระบบของการขับขี่เป็นหลักนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 โหมดนะครับแยกกันเครื่องยนต์กับช่วงล่าง ช่วงล่างก็จะมีโหมดGT นะครับ Sport แล้วก็ Sport Plus เช่นกันกับในโหมดของเครื่องยนต์ก็จะมี GT Sport Sport Plus ซึ่งต้องบอกว่า dramatic มาก เปลี่ยนชัดเจนแบบกดปุ่มปุ๊บโอ้โหเปลี่ยนทั้งเสียงทั้งคันเร่งเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ลอง Sport Plus เลยได้แค่กดเพื่อฟังเสียงเล็กน้อย เพราะว่าถ้าเรากดในโหมด Sport Plus มันจะปลด traction นะครับ ซึ่งอันตรายมากบนท้องถนนต้องใช้คำนี้ดีกว่า เบรกทำงานได้ดีแบบโคตรโคตรดีเรียกว่าแตะทิมแตะทิมแตะทิมทำให้เรารู้สึกว่าความหนักของรถตัวนี้เนี่ยมันรู้สึกเบาลงไปเลย เพราะว่ามากับน้ำหนักที่เกือบเกือบ2ตันนะครับจริงๆแล้ว เมื่อกี้ก็มีทั้งตากล้องแล้วก็มี assistant ไปด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ แต่แรงบิด 900 นิวตันเมตรบอกได้แน่นอนว่า โอ้โหทำดึงแบบดึงรู้เรื่องนะครับอันนี้จบรีวิวรถแล้วนะครับ ก็เหลือช่วงที่สนุกที่สุดของวันนี้นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงแดกฟรีมีเกียรติครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไป ครับสำหรับวันนี้เราก็จบรายการ David Goody นะครับ 1 วันสำหรับที่เราพามา test เจ้า Aston Martin DBS Superleggera นะครับ ขอบคุณ MGC Asia นะครับ ขอบคุณ Aston Martin Bangkok ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะฮะเผื่อคลิปหน้ามาใหม่นะครับ อยากจะให้ไปดูอะไรพาไปลองอะไรหรือไปทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับไงฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ